สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Lost Story เรื่องราวที่สาบสูญอีกครั้งครับ วันนี้ผมมีคำถามง่ายๆ ที่อยากชวนคุณผู้ฟังลองคิดตามดูเล่นๆนะครับ คุณคิดว่า ในชีวิตหนึ่ง คนเราจะสามารถรักษาสัจจะได้นานแค่ไหนครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าถ้าโลกที่เรายืนอยู่ตรงนี้ เป็นโลกที่ห้ามโกหกโดยเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นคำโกหกคำโต หรือแม้แต่การโกหกสีขาวเพื่อความสบายใจ หากใครสักคนเผลอพูดเท็จออกไปแม้แต่คำเดียว เขาคนนั้นจะต้องถูกเนรเทศและไม่มีวันได้กลับมาอีกเลย คุณคิดว่าสังคมแบบนั้นจะเป็นสวรรค์หรือว่าเป็นนรกสำหรับมนุษย์ปุถุชนอย่างเรากันแน่ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังเดินทางไปยังดินแดนแห่งหนึ่ง ดินแดนที่ชื่อของมันทับซ้อนกันอยู่ระหว่างอำเภอที่มีอยู่จริงบนแผนที่ กับเมืองลี้ลับในตำนาน ดินแดนที่ถูกโอบล้อมด้วยทิวเขาและม่านหมอก สถานที่ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นเขตหวงห้ามสำหรับคนไม่จริงใจ ตำนานที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังในวันนี้ คือเรื่องราวของนครลับแล หรือตำนานเมืองแม่ม่าย เมืองที่ว่ากันว่าตั้งอยู่บนรากฐานของความซื่อสัตย์และมีกฎเหล็กเพียงข้อเดียวที่ค้ำจุนเมืองทั้งเมืองเอาไว้ นั่นคือสัจจะครับ หลายคนอาจจะเคยไปเที่ยวอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ไปชิมทุเรียนหลงลับแลที่แสนอร่อย แต่คุณรู้ไหมครับว่า ลึกลงไปในเรื่องเล่าขานของผู้เฒ่าผู้แก่ เบื้องหลังความงดงามของธรรมชาติที่นั่น ซ่อนโศกนาฏกรรมความรักครั้งยิ่งใหญ่เอาไว้ เรื่องราวของชายหนุ่มผู้โชคดีที่ได้ค้นพบเมืองในฝัน แต่กลับต้องสูญเสียทุกอย่างไป เพียงเพราะคำโกหกเพียงคำเดียว เรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไร และขมิ้นในย่ามที่กลายเป็นทองคำมีความหมายอะไรซ่อนอยู่ เราจะค่อยๆ เปิดประตูเมืองลับแลไปพร้อมๆกันครับ กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว นานจนไม่อาจระบุช่วงเวลาที่แน่ชัดได้ มีเรื่องเล่าขานถึงป่าลึกทางภาคเหนือของไทย พื้นที่ซึ่งเต็มไปด้วยภูเขาสลับซับซ้อน ป่าไม้หนาทึบ เสียจนแสงตะวันแทบจะส่องลงมาไม่ถึงพื้นดิน ชาวบ้านเรียกขานพื้นที่แถบนั้นว่า ลับแล ซึ่งแปลความหมายได้ตรงตัวว่า พื้นที่ที่ถูกบดบัง มองเห็นได้ยาก หรือพื้นที่ที่คนภายนอกมักจะหลงทางหาทางออกไม่เจอ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่ชายหนุ่มคนหนึ่งครับ เขาเป็นคนต่างถิ่นที่มีอาชีพหาของป่า วันหนึ่ง ในขณะที่เขากำลังออกเดินทางเสาะหาพืชสมุนไพรและของป่าหายาก เขาได้เดินลึกเข้าไปในหุบเขามากกว่าทุกครั้ง ด้วยความเพลิดเพลิน หรืออาจจะเป็นเพราะโชคชะตานำพาทำให้เขาทะลุผ่านม่านเครือเถาวัลย์และดงไม้หนาทึบ เข้าไปสู่พื้นที่ราบโล่งกว้างกลางหุบเขาที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าทำให้เขาต้องขยี้ตาตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะสิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่ป่ารกร้าง แต่เป็นหมู่บ้านที่สวยงาม สงบเงียบ บ้านเรือนถูกปลูกสร้างอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาดสะอ้าน ผู้คนในเมืองนั้นมีผิวพรรณผ่องใส ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส และที่น่าแปลกใจที่สุดคือ เมืองนี้ดูเหมือนจะมีแต่ผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่ ชายหนุ่มผู้หลงทางค่อยๆเดินเข้าไปในเมืองด้วยความกล้ากล้ากลัวกลัว ท่ามกลางสายตาของชาวเมืองที่มองมายังคนแปลกหน้า บรรยากาศของที่นี่ช่างแตกต่างจากโลกภายนอกที่เขารู้จัก มันไม่มีเสียงทะเลาะเบาะแว้ง ไม่มีเสียงตะโกนด่าทอ มีแต่ความเอื้ออารีที่สัมผัสได้ในอากาศ เขาได้พบกับหญิงสาวชาวลับแลคนหนึ่ง เธอมีหน้าตางดงามและจิตใจดี เธอได้เข้ามาสอบถามและให้ความช่วยเหลือเขา ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนตัวเองหลุดเข้ามาอยู่ในเมืองสวรรค์ แต่เขายังไม่รู้เลยครับว่าสรวงสวรรค์แห่งนี้มีกฎข้อห้ามที่เคร่งครัดยิ่งกว่ากฎหมายใด ๆ ในโลกมนุษย์ กฎที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล หลังจากที่ชายหนุ่มได้ใช้เวลาอยู่ในเมืองลับแลสักพัก ความใกล้ชิดและความดีงามของหญิงสาวเจ้าถิ่น ก็ได้ก่อตัวกลายเป็นความรักครับ ทั้งสองตกลงปลงใจที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน ซึ่งดูเหมือนจะเป็นตอนจบที่สวยงามแบบในนิทานใช่ไหมครับ แต่ช้าก่อนครับ เพราะก่อนที่เขาจะได้เป็นส่วนหนึ่งของเมืองนี้อย่างสมบูรณ์ เขาต้องผ่านด่านทดสอบสำคัญที่สุดก่อน ชาวเมืองลับแลและหญิงสาวคนรักได้บอกความจริงแก่เขาว่า เมืองลับแลแห่งนี้เป็นเมืองของผู้ทรงศีล เป็นเมืองที่มีแต่ความสุจริต คนที่อาศัยอยู่ที่นี่จะต้องยึดถือศีลธรรมเป็นที่ตั้ง และข้อที่สำคัญที่สุดคือ ห้ามพูดโกหก ท่านจะอยู่ที่นี่กับเราก็ได้ แต่ท่านต้องสัญญากับเราหนึ่งข้อ ท่านต้องห้ามพูดเท็จ ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม หากท่านผิดสัจจะเพียงครั้งเดียว ท่านจะต้องออกจากเมืองนี้ไป และไม่มีวันได้กลับมาอีก ชายหนุ่มได้ฟังดังนั้นก็รีบรับปากทันทีครับ ในใจของเขาคิดว่า เรื่องแค่นี้ไม่เห็นจะยากอะไร การไม่โกหกเป็นเรื่องพื้นฐานที่ใครๆก็ทำได้ ยิ่งเพื่อแลกกับการอยู่กับหญิงคนรักในเมืองที่อุดมสมบูรณ์และสงบสุขแบบนี้ มันคุ้มเสียยิ่งกว่าคุ้ม เขาให้คำมั่นสัญญาด้วยความมั่นใจ โดยหารู้ไม่ว่า สัจจะนั้นรักษายากยิ่งกว่าชีวิต วันเวลาผ่านไปอย่างมีความสุข ชายหนุ่มใช้ชีวิตทำมาหากิน อยู่กินกับภรรยาชาวลับแล จนมีพยานรักด้วยกันหนึ่งคน เป็นลูกน้อยที่น่ารักน่าชัง ชีวิตของเขาดูสมบูรณ์แบบ ราวกับว่าเขาได้ลืมโลกภายนอกที่วุ่นวายไปจนหมดสิ้น แต่แล้ววันหนึ่ง บททดสอบแห่งโชคชะตาก็มาถึง ในวันที่ภรรยาของเขาต้องออกไปทำธุระนอกบ้าน ทิ้งให้เขาต้องเลี้ยงดูลูกน้อยอยู่เพียงลำพัง เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันกำลังจะเกิดขึ้น และมันจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาต้องจดจำไปจนวันตาย ส่วนที่ 4 วาจาพลั้งเผลอและจุดจบของความฝัน เหตุการณ์ที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในยามบ่ายที่แสนธรรมดาวันหนึ่งครับ เมื่อภรรยาของชายหนุ่มต้องออกไปทำธุระกับเพื่อนบ้าน ทิ้งลูกน้อยที่ยังเล็กให้นอนเปลอยู่กับผู้เป็นพ่อตามลำพัง ปกติแล้วเด็กน้อยเป็นคนเลี้ยงง่าย แต่วันนั้นไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุใด จู่ๆลูกรักก็ตื่นขึ้นมา แล้วส่งเสียงร้องไห้จ้าไม่หยุดหย่อน ชายหนุ่มผู้เป็นพ่อพยายามปลอบโยนทุกวิถีทาง ไม่ว่าจะไกวเปล ร้องเพลงกล่อม หรืออุ้มเดินไปมา แต่เสียงร้องไห้ของลูกก็ไม่มีทีท่าว่าจะเบาลง ด้วยความร้อนใจและความเป็นห่วงลูก กลัวว่าลูกจะร้องจนชักหรือเจ็บคอ ประกอบกับความอยากให้ลูกหยุดร้องโดยเร็วที่สุด เขาจึงเผลอหลุดปากพูดออกไปเพื่อปลอบใจลูกว่า หยุดร้องนะลูก แม่มาแล้ว แม่มาแล้วจ้า เพียงสิ้นเสียงคำพูดนั้น เสียงร้องไห้ของเด็กน้อยเงียบลงราวกับสั่งได้ แต่ทว่าความเงียบที่น่ากลัวกว่ากลับเข้าปกคลุมแทนที่ เพราะในความเป็นจริง ภรรยาของเขายังกลับมาไม่ถึงบ้านคำพูดที่เขาบอกลูกว่า แม่มาแล้ว จึงถือเป็นคำเท็จหรือคำโกหก แม้ว่าเจตนาของเขาจะเป็นเพียงกุศโลบายเพื่อปลอบลูก ไม่ได้มีเจตนาร้ายแอบแฝง แต่สำหรับกฎเหล็กของเมืองลับแลแล้วคำโกหกก็คือคำโกหก ไม่มีข้อยกเว้น ไม่มีการอลุ่มอล่วย ที่น่าตกใจคือ ชาวบ้านคนอื่นๆ ในเมืองลับแลที่ได้ยินเสียงนั้นต่างพากันนิ่งเงียบ ไม่มีใครเข้ามาต่อว่าด่าทอ แต่สายตาที่มองมาที่เขานั้นเปลี่ยนไป มันคือสายตาแห่งความผิดหวัง และเป็นการส่งสัญญาณว่า เขาได้ทำผิดกฎข้อสำคัญที่สุดของเมืองนี้เสียแล้ว ชายหนุ่มเริ่มใจคอไม่ดี เขาได้แต่ภาวนาว่าขอให้เรื่องนี้ผ่านพ้นไป แต่เขาลืมไปว่าในเมืองที่ถือสัจจะเป็นชีวิต จิตวิญญาณแห่งความซื่อสัตย์นั้นศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าสิ่งใด เมื่อภรรยากลับมาถึงบ้าน บรรยากาศภายในเรือนก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า ชาวบ้านได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เธอฟัง เธอไม่ได้โกรธเคืองสามีแม้แต่น้อย แต่แววตาของเธอนั้นฉายแววอาลัยอาวรณ์อย่างสุดซึ้ง เธอกล่าวกับสามีด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบว่า พี่จ๋า น้องคงให้พี่อยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้ว พี่ทำผิดกฎของเมืองเรา คือการพูดเท็จ แม้พี่จะรักน้องและลูกมากเพียงใด แต่คนลับแลเราถือสัจจะเป็นสำคัญ เราอยู่ร่วมกับคนที่พูดไม่จริงไม่ได้ พี่ต้องกลับไปสู่โลกของพี่เสียเถิด คำตัดสินนั้นเด็ดขาดไม่มีอุทธรณ์ชายหนุ่มรู้ดีว่าเวลาของเขาหมดลงแล้ว ด้วยความรักและความสงสารสามีที่จะต้องเดินทางไกลกลับไปอย่างบ้านเกิด หญิงสาวจึงได้จัดเตรียมเสบียงใส่ย่ามให้เขา เพื่อใช้กินระหว่างทาง และนางยังได้ขุดหัวขมิ้นจำนวนหนึ่งใส่ลงไปในย่ามจนเต็ม เพื่อให้เขานำติดตัวไปด้วย พร้อมกับกำชับว่าห้ามเปิดดูระหว่างทางเด็ดขาดจนกว่าจะถึงบ้าน การจากลาเป็นไปอย่างเงียบเชียบ ไม่มีฉากฟูมฟาย มีเพียงความเข้าใจในชะตากรรม ชายหนุ่มจำใจต้องเดินออกจากหมู่บ้าน ผ่านม่านหมอกและป่าทึบเส้นทางเดิมที่เขาเคยหลงเข้ามา ความรู้สึกของเขาในตอนนั้น ทั้งเสียดาย ทั้งเสียใจ ที่เพียงแค่คำพูดไม่กี่คำทำให้เขาต้องสูญเสียครอบครัวที่แสนอบอุ่นไปตลอดกาล เขาเดินแบกความทุกข์และความหนักอึ้งของย่ามบนบ่า มุ่งหน้ากลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงที่เขาจากมานาน ระหว่างทางที่เดินกลับบ้าน ระยะทางในป่าเขานั้นแสนยาวไกลและวิบาก ชายหนุ่มรู้สึกเหนื่อยล้า และรู้สึกว่าย่ามที่สะพายมานั้นหนักอึ้งขึ้นเรื่อยๆ เขาเริ่มสงสัยว่าภรรยาจะให้ขมิ้นมาทำไมมากมายขนาดนี้ ขมิ้นเป็นเพียงพืชสมุนไพรธรรมดา หาที่ไหนก็ได้ ไม่เห็นจะมีความจำเป็นต้องแบกให้หนักแรงเลยสักนิด ด้วยความเหนื่อยและรู้เท่าไม่ถึงการ เขาจึงตัดสินใจล้วงเอาหัวขมิ้นในย่าม ทยอยขว้างทิ้งไปตามรายทางที่ละกำสองกำมือ เพื่อลดน้ำหนักสัมภาระ เขาโยนทิ้งไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเหลือติดก้นย่ามอยู่เพียงไม่กี่หัว เมื่อเขาเดินทางมาจนถึงหมู่บ้านเดิมของเขา เมื่อถึงบ้าน เขาได้วางย่ามลงและเปิดออกดูเพื่อจะนำขมิ้นที่เหลือมาเก็บไว้ แต่แล้วเขาก็ต้องตกตะลึงจนแทบสิ้นสติ เมื่อพบว่าหัวขมิ้นเปื้อนดินที่เหลืออยู่ก้นย่ามนั้น ได้แปลสภาพกลายเป็นทองคำบริสุทธิ์สุกปลั่ง วินาทีนั้นเอง ความจริงจึงกระจ่างชัดแจ้งแก่ใจ ภรรยาของเขาไม่ได้ให้ขมิ้นธรรมดา แต่สิ่งที่นางมอบให้คือทรัพย์สินอันมีค่ามหาศาล เพื่อให้เขาใช้ตั้งตัวได้ในโลกภายนอก แต่เพราะความไม่รู้และความไม่อดทนของเขาเอง ที่ทำให้เขาโยนโอกาสและโชคลาภทิ้งไปเกือบหมดสิ้น เหมือนกับที่เขาโยนโอกาสในการอยู่ในเมืองลับแลทิ้งไป เพราะรักษาคำพูดไม่ได้ ชายหนุ่มรีบวิ่งย้อนกลับไปทางเดิม พยายามตามหารอยทางที่เขาเดินออกมา หวังจะกลับไปง้อขอคืนดี หรืออย่างน้อยก็เก็บทองคำที่ทิ้งไปกลับคืนมา แต่ไม่ว่าเขาจะเดินวนเวียนหาเท่าไหร่ ป่าที่เคยคุ้นตาก็กลับกลายเป็นป่าทึบรกชัฏ ทางเข้าเมืองลับแลได้ปิดตายลงแล้วสำหรับคนที่ไม่รักษาสัจจะ และนั่นคือบทเรียนราคาแพงที่สุดในชีวิตของเขาครับ เรื่องราวตำนานจบลงตรงนี้ แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ในเรื่องเล่านี้ มันมีอะไรให้เราได้ขบคิดกันต่ออีกมากมายเลยครับ ในส่วนถัดไปเราจะมาถอดรหัสกันครับว่าทำไมต้องเป็นขมิ้น และทำไมสัจจะถึงสำคัญขนาดนั้น จากตำนานรักบนเศร้าที่เราเพิ่งฟังจบไป ผมเชื่อว่าหลายท่านคงรู้สึกเสียดายแทนชายหนุ่มคนนั้นใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราลองวางความรู้สึกเสียดายลง แล้วหยิบแว่นขยายมาส่องดูรายละเอียดของเรื่องเล่านี้ เราจะพบว่าคนโบราณเขาซ่อนรหัสลับของการใช้ชีวิตเอาไว้อย่างแยบยล ทำไมต้องเป็นสัจจะ ในสมัยก่อนที่ยังไม่มีกฎหมายซับซ้อน หรือการเซ็นสัญญาบนกระดาษคำพูดคือสิ่งที่มีค่าที่สุดของลูกผู้ชายครับ การรักษาคำพูดคือการรักษาเกียรติยศ เรื่องราวของเมืองลับแลจึงสะท้อนค่านิยมสูงสุดของคนในยุคนั้นว่า สังคมจะอยู่รอดและสงบสุขได้ ก็ด้วยการที่คนในสังคมยึดมั่นในความซื่อสัตย์ หากไร้ซึ่งสัจจะแล้ว สังคมอุดมคติก็ไม่อาจตั้งอยู่ได้ครับ แล้วขมิ้นที่กลายเป็นทองบอกอะไรเรา นี่คือสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งมากครับ ขมิ้นนั้นเป็นของธรรมดา เปื้อนดิน และมีน้ำหนัก การที่ชายหนุ่มต้องแบกขมิ้นเต็มย่ามเดินกลับบ้าน มันเปรียบเหมือนการทำความดี หรือการรักษาความซื่อสัตย์ครับ ในระหว่างทางที่เราทำมันอาจจะดูไร้ค่า ดูน่าเบื่อ และเป็นภาระที่หนักอึ้ง จนหลายครั้งเราก็อยากจะโยนทิ้งไป เหมือนที่ชายหนุ่มโยนขมิ้นทิ้ง แต่หารู้ไม่ว่าปลายทางของความซื่อสัตย์นั้น คือผลตอบแทนที่มีค่ามหาศาลดั่งทองคำ บทเรียนนี้สอนให้เรารู้ว่า ความดีและความจริงใจมักต้องอาศัยความอดทน และกาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ น่าเสียดายที่ชายหนุ่มในเรื่องมีความอดทนไม่มากพอ เขาจึงเสียทั้งคนรักและเสียทั้งทรัพย์สินไปในคราวเดียว และประเด็นที่เจ็บปวดที่สุดคือทำไมเขาถึงกลับเข้าไปไม่ได้อีก นั่นเพราะความเชื่อใจก็เหมือนแก้วครับ เมื่อแตกไปแล้วต่อให้ประสานกาวดีแค่ไหน มันก็ไม่มีวันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกครับ พักเรื่องราวในจินตนาการไว้ตรงนั้น แล้วตามผมมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงกันบ้างครับ หากคุณผู้ฟังขับรถมุ่งหน้าสู่ภาคเหนือไปยังจังหวัดอุตรดิตถ์ท่านจะพบกับอำเภอหนึ่งที่มีชื่อว่าอำเภอลับแล สถานที่ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของตำนานที่เราเล่าขานกันมา ทำไมถึงชื่อลับแล สภาพภูมิศาสตร์ของที่นี่คือคำตอบครับ อำเภอนี้ตั้งอยู่ในหุบเขาที่ซับซ้อน มีภูเขาน้อยใหญ่สลับเรียงราย บดบังสายตาคนภายนอก สมัยก่อนว่ากันว่า ป่าทึบเสียจน คนต่างถิ่นมักจะหลงทางหาทางเข้าไม่เจอ หรือแม้แต่แสงอาทิตย์ยามเย็นก็ยังถูกเหลี่ยมเขาบดบังไปอย่างรวดเร็ว ทำให้พื้นที่แถบนี้ดูลึกลับ สมชื่อลับแล ที่แปลว่า พื้นที่ที่ถูกบังตา เมื่อท่านเดินทางไปถึงประตูเมืองลับแล สิ่งแรกที่จะสะดุดตาและตอกย้ำตำนานเรื่องนี้ได้ดีที่สุด คือซุ้มประตูเมืองที่ยิ่งใหญ่สวยงามครับ ด้านข้างจะมีประติมากรรมรูปปั้น แม่ม่ายอุ้มลูกน้อยและถือย่าม ยืนรอคอยด้วยสีหน้าเรียบเฉยแต่แฝงความหมาย รูปปั้นนี้สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงตำนานเมืองแม่ม่ายที่เราเพิ่งเล่าไปนั่นเองครับ ที่ฐานของรูปปั้นมีข้อความจารึกไว้ชัดเจนว่า ขอเพียงสัจจะวาจา นี่ไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวธรรมดา แต่เป็นเหมือนอนุสรณ์เตือนใจ คนรุ่นหลังที่ผ่านไปผ่านมาว่า ที่นี่คือดินแดนที่ให้ความสำคัญกับคำพูด และจิตวิญญาณของตำนานยังคงวนเวียนผสมผสานอยู่ในวิถีชีวิตของผู้คนจริงๆ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันต่อว่า ในเมืองลึกลับแห่งนี้มีของดีอะไรซ่อนอยู่ ที่เขาว่ากันว่ามีค่าดังทองคำไม่แพ้ในนิทานเลยทีเดียว หากในตำนานทองคำคือขมิ้นที่อยู่ในย่าม ในโลกความจริงของชาวลับแล ทองคำของพวกเขาคือผลไม้ที่มีชื่อเสียงก้องโลกครับ นั่นคือ ทุเรียนหลงลับแล และหลินลับแล ทุเรียนสายพันธุ์พื้นเมืองที่ปลูกบนภูเขาสูง ว่ากันว่ารสชาติของมันหวานมัน เนื้อเนียนละเอียด กลิ่นไม่แรง และที่สำคัญคือหายากมาก ราคาขายต่อกิโลกรัมจึงสูงลิ่ว เปรียบเสมือนทองคำที่งอกเงยมาจากดิน สร้างรายได้มหาศาลกับชาวด้าน สมกับเป็นเมืองแห่งความอุดมสมบูรณ์จริง ๆ ครับ นอกจากทุเรียนแล้ว ลับแลยังมีวัฒนธรรมการกินที่โดดเด่น อย่างเช่น ข้าวแคบ ซึ่งเป็นแผ่นแป้งบางๆ ตากแห้ง รสชาติเค็มๆ มันๆ ใช้พันกินกับผักหรือหมี่คลุกคลิก เป็นของกินเล่นที่ใครก็ต้องลอง หรือจะเป็นหมี่พันที่เป็นเอกลักษณ์หาทานยากที่ไหนไม่ได้ และถ้ามองไปที่เครื่องแต่งกาย เราจะเห็นความประณีตของผ้าซิ่นตีนจก ผ้าทอมือที่มีลวดลายวิจิตรบรรจง ต้องใช้ความอดทนและความละเอียดละออในการถักทอทีละเส้นไหม สะท้อนถึงนิสัยใจคอของสาวชาวลับแลที่สืบทอดกันมาแต่อดีต คือความใจเย็นและความตั้งใจจริง แต่สิ่งที่ทำให้ลับแลมีเสน่ห์ที่สุดอาจไม่ใช่แค่ของกินหรือของฝาก แต่คือบรรยากาศครับ แม้ในยุคปัจจุบันเมืองลับแลก็ยังคงความเงียบสงบ ผู้คนใช้ชีวิตเรียบง่าย ปั่นจักรยานไปมา ยิ้มแย้มแจ่มใส และที่น่าทึ่งคือ อัตราการเกิดอาชญากรรมที่นี่ต่ำมาก บ้านเรือนหลายหลังยังคงเปิดประตูต้อนรับลมเย็นๆ โดยไม่ต้องระแวงภัย เหมือนกับว่าจิตวิญญาณแห่งเมืองคนดี ห้ามพูดโกหก ยังคงแทรกซึมอยู่ในสายเลือดของลูกหลานชาวลับแล จวบจนทุกวันนี้ครับ การเดินทางของเราในวันนี้ ตั้งแต่เมืองในนิทานที่ไร้คำลวง มาจนถึงอำเภอในหุบเขาที่มีลมหายใจ จริงๆ แล้ว เรื่องราวของลับแลอาจจะไม่ได้เป็นเพียงแค่ตำนานความรักที่ผิดหวัง หรือเป็นเพียงหมุดหมายในแผนที่ท่องเที่ยวเท่านั้นครับ แต่มันคือกระจกเงาบานใหญ่ที่ส่องสะท้อนให้เราเห็นสิ่งที่ขาดหายไปในสังคมยุคปัจจุบัน ในวันที่โลกหมุนเร็วขึ้นคำพูดคนเราดูเหมือนจะเบาหวิวลงเรื่อยๆ ตำนานเมืองแม่ม่ายจึงทำหน้าที่เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจชั้นดีครับว่า สัจจะและความซื่อสัตย์ไม่เคยล้าสมัย แม้การทำความดีอาจจะดูหนักหนาเหมือนการแบกขมิ้นเดินข้ามเขา แต่ผลลัพธ์ของมันย่อมหอมหวานและมีค่าดั่งทองคำเสมอ ผมหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณผู้ฟัง ลองหาโอกาสไปเยือนเมืองลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์สักครั้ง ไปสูดอากาศบริสุทธิ์ ไปชิมผลไม้รสเลิศ และไปสัมผัสวิถีชีวิตที่เรียบง่าย เพื่อเติมพลังให้หัวใจกันนะครับ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ถ้าโลกเรามีเมืองที่ห้ามโกหกเกิดขึ้นจริง ๆ คุณคิดว่าเราจะอยู่กันได้ไหม หรือมันจะวุ่นวายกว่าเดิม ลองพิมพ์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมรออ่านเรื่องราวของทุกคนอยู่ สุดท้ายนี้ ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวตำนาน ประวัติศาสตร์ และปริศนาที่รอการค้นพบแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามรายการ Lost Story เรื่องราวที่สาบสูญเอาไว้นะครับ เพื่อที่คุณจะได้รับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจก่อนใคร เราจะกลับมาเปิดกล่องความทรงจำค้นหาเรื่องราวที่หายไป มาเล่าสู่กันฟังแบบนี้เป็นประจำ ทุกวันเวลา1 ทุ่มตรง สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านประสบแต่โชคดี และขอให้สัจจะคุ้มครองครับ สวัสดีครับ